อัปเดตพยากรณ์อากาศฝนล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 66 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 66 ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยนะคะไปรับชมกันเลยสำหรับวันที่ 29 ตุลาคม 66 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลและภาคใต้ขณะที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านภาคใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมลักษณะเช่นนี้ยังคงส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองรวมทั้งมีลมกระโชกแรงบางแห่งระมัดระวังด้วยค่ะและมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นในส่วนของภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกถัดมามาเช็คกันต่อกับวันที่ 30 ตุลาคม 66 ไปจนถึง 31 ตุลาคม 66 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกรอบหนึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในระยะแรกจากนั้นปริมาณฝน ทางตอนบนของประเทศไทยจะลดลงอากาศจะเย็นลงต่อเนื่องค่ะคาดว่าประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งสรุปให้ฟังอีกหนึ่งทีโดยรวมของฤดูฝนปี 66 ปริมาณฝนจะน้อยกว่าปี 65 และปริมาณฝนสะสมรวมจะต่ำกว่าค่าปกติฤดูฝนคาดว่าน่าจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนตุลาคม 66 เดี๋ยวกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอย่างเป็นทางการแอดมินก็จะหยิบข่าวสารมาให้ทราบค่ะส่วนฤดูหนาวปี 66 คาดว่าจะเริ่มต้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมซึ่งจะช้ากว่าปกติประมาณ 2 สัปดาห์อุณหภูมิในฤดูหนาวปีนี้จะสูงกว่าปี 65 และสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกตินั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนะแอดมินจะอัปเดตให้ฟังอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ